กรุงศรีรุดหน้าสร้างตลาดการเงินเพื่อความยั่งยืน พร้อมส่งมอบบริการด้านวาณิชธนกิจ ครบทุกมิติ พาลูกค้าก้าวสู่การเติบโตที่ยั่งยืนไปพร้อมกัน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน เผยกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจของกลุ่มงานลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่ และวาณิชธนกิจปี 2567 ชูธง ESG Finance มุ่งสร้างโซลูชันเพื่อตอบโจทย์ตลาดการเงินเพื่อความยั่งยืน พร้อมเพิ่มศักยภาพการให้บริการด้านวาณิชธนกิจที่ครบวงจร ตอกย้ำความสำเร็จในการให้บริการสินเชื่อโครงการ การซื้อขาย ควบรวมกิจการ และการเสนอขายหุ้นสามัญต่อประชาชนเป็นครั้งแรก ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างครบถ้วนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยความมุ่งมั่นในการเป็นพันธมิตรที่ลูกค้าธุรกิจไว้วางใจ เพื่อก้าวสู่การเติบโตที่ยั่งยืนไปด้วยกัน นายประกอบเพียรเจริญ ประธานคณะเจ้าหน้าที่ด้านลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่และวาณิชธนกิจ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน เปิดเผยว่า กรุงศรีประสบความสำเร็จในการดำเนินงานเพื่อส่งเสริมธุรกิจให้กับลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่ และวาณิชธนกิจอย่างต่อเนื่อง โดยในปีที่ผ่านมามียอดสินเชื่อเติบโตคิดเป็นอัตราประมาณ 2.6% เมื่อเทียบกับปีก่อน และยังคงให้การสนับสนุนสินเชื่อและการระดมทุนที่เชื่อมโยงกับการดำเนินงานด้านความยั่งยืน ผนึกกำลังครั้งสำคัญ เปิดตัว Care Cover สหคลินิก ด้วยความร่วมมือกันระหว่าง Full Sail Venture Capital และโรงพยาบาลจักษุรัตนิน ทางเลือกใหม่สำหรับการรักษาระดับปฐมภูมิ Primary Care ในประเทศไทย บริษัท Fuchsia Venture Capital จำกัด และโรงพยาบาลจักษุรัตนิน ผนึกกำลังครั้งสำคัญ ร่วมลงทุนก่อตั้งบริษัทเมืองไทยรัตนินจำกัด พร้อมประกาศเปิดตัว Care Cover สหคลินิก Care Cover Clinic ทางเลือกใหม่สำหรับการดูแลรักษา การป้องกัน และการส่งเสริมสุขภาพ เพื่อช่วยให้คนไทยสามารถเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพ และสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เพราะสุขภาพดีคือพื้นฐานของความสุข นายสาระล่ำซำ กรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัด และกรรมการบริษัท Fuchsia Venture Capital จำกัด เปิดเผยว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราเห็นถึงแนวโน้มที่เติบโตของประกันสุขภาพ และสิ่งที่ตามมาคือความต้องการในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพและสะดวกสบาย เราจึงเห็นโอกาสในการเข้ามาตอบโจทย์ในจุดนี้ ทั้งสำหรับลูกค้าประกันชีวิตและบุคคลทั่วไป อย่างไรก็ตาม เราดีใจเป็นอย่างมากที่ได้โรงพยาบาลจักษุรัตนิน ซึ่งมีประสบการณ์และเชี่ยวชาญในด้านธุรกิจสถานพยาบาล และมีวิสัยทัศน์ที่ตรงกัน มาช่วยกันสร้าง Care Cover สหคลินิกขึ้นมา SME D Bank ขานรับนโยบายรัฐมนตรีพิมพ์ภัทรา รื้อ ลด ปลด สร้าง หนุน SME ไทย ชูเรือธง เติมทุนคู่พัฒนา เพิ่มศักยภาพขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยเติบโตยั่งยืน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายการทำงานแก่ SME D Bank แนะใช้แนวทาง รื้อ ลด ปลด สร้าง ยกระดับองค์กร เพื่อเป็นกลไกสำคัญขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลในการสนับสนุน SME ไทย ด้าน SME D Bank ขานรับชูเรือธง เติมทุนคู่พัฒนา สนับสนุน SME สู่ความสำเร็จ ส่งต่อคุณประโยชน์ทุกภาคส่วน พาเศรษฐกิจและสังคมไทยเติบโตเข้มแข็งยั่งยืน
วันนี้กติกาใหม่ของโลกที่พยายามตั้งขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคาร์บอนหรือเรื่องของพลังงานเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมและทาง SME D Bank ได้คำนึงถึงนะคะทีนี้พอมันมีกติกาใหม่ขึ้นมาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรเรื่องของการปรับปรุงกระบวนการเนี่ยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเราจะมาดูแลเรื่องพวกนี้ค่ะให้ทาง SME ก็อยู่ได้แล้วก็สามารถปรับตัวได้เพื่อที่จะสู้กับกติกาใหม่ของโลกได้เช่นกันค่ะ
ทีทีบี เผยกลยุทธ์ลูกค้าบุคคล ปี 2567 มุ่งส่งมอบผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นในทุกมิติ พร้อมยกระดับการบริการด้วยการใช้ Digital and Data Innovation นายฐากร ปิยพันธ์ ผู้จัดการใหญ่ TMB ธนชาต เปิดเผยว่า TTB มุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการ เพื่อส่งมอบชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นให้ลูกค้าอย่างต่อเนื่องในทุกช่วงชีวิต โดยเฉพาะ 4 กลุ่มลูกค้าหลักที่ธนาคารเชี่ยวชาญภายใต้แนวคิด Ecosystem Play ได้แก่กลุ่มคนมีรถ คนมีบ้าน พนักงานเงินเดือน และลูกค้าเวลท์ โดยมีแอป TTB Touch เป็นแพลตฟอร์มหลักในการเชื่อมต่อโซลูชันและสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากพันธมิตรชั้นนำของธนาคาร เพื่อส่งมอบประสบการณ์ทางการเงินในระดับบุคคล หรือ Segment of One ให้กับลูกค้า ทั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์เงินฝาก สินเชื่อ ลงทุนและประกัน มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง สำหรับในปี 2567 นี้ TTB เดินหน้ากลยุทธ์ Lead the Change for Financial Well-being of Retail Customers เป็นผู้นำในการสร้างความแข็งแกร่งด้านผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ที่สนับสนุนให้ลูกค้าฉลาดออม ฉลาดใช้ มีความรอบรู้เรื่องกู้ยืม
เราไม่อยากเป็นธนาคารที่ปล่อยแต่เงินกู้ แต่จะเคียงข้างช่วยคุณปลดหนี้ โฆษณานี้คุณจะเห็น QR code ตลอดทั้งเรื่อง แค่คุณสแกน คุณจะเจอกับทางออกที่ช่วยคุณพิชิตหนี้ได้ไวขึ้น
พร้อมลงทุนเพื่ออนาคต และมีความคุ้มครองที่อุ่นใจ จึงมุ่งพัฒนาโซลูชันที่ตอบโจทย์ตรงใจกลุ่มลูกค้า และนำ Digital and Data Innovation มาใช้เพื่อพัฒนาการให้บริการที่ดีขึ้น
ก็อย่างที่พวกเราทราบนะครับหนี้ภาคครัวเรือนก็สูงกับ 90% ของ GDP แล้วนะครับ เราก็มีความเป็นห่วง แล้ว TTB เองเนี่ยเราก็พยายามที่จะช่วย ผ่อนภาระของลูกค้าของพวกเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผ่านโครงการรวบหนี้นะครับ หรือการที่ถ้าลูกค้าไม่มีบ้านหรือไม่มีรถก็สามารถที่จะโอนหนี้กลับมาอยู่กับเราเพื่อลดภาระดอกเบี้ยได้นะครับ แล้วสิ่งที่เราพยายามช่วยมากขึ้น ซึ่งก็เป็นไปตามแนวทางของ responsible lending ของธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือว่าต้องช่วยลูกค้าในการประคับประคอง ฉะนั้นแล้วปีนี้ก็อาจจะเป็นปีที่มุ่งเน้นในเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านและรถนะครับ ซึ่งมีความเป็นกังวลมากก็อาจจะเป็น portfolio ของสินเชื่อรถยนต์ ซึ่งปีนี้ก็จะเป็นปีหนึ่งที่เราเน้นในเรื่องของการปรับโครงสร้างให้กับลูกค้านะครับ
โรงเรียนเลิร์นสาธิตพัฒนา พลิกโฉมอนาคตการศึกษาไทย สร้างเด็กให้เติบโตเต็มศักยภาพบนเส้นทางที่เลือกเองได้ ด้วยแนวคิด Personalized Learning โรงเรียนเลิร์นสาธิตพัฒนาหรือ LSP School ภายใต้การบริหารงานของ Learn Corporation เล็งเห็นปัญหาในระบบการศึกษาไทย จึงมีเป้าหมายยกระดับการศึกษา เพื่อสร้างเด็กไทยให้ประสบความสำเร็จอย่างมีความสุข ด้วยการเรียนแบบ Personalized Learning คำตอบของแนวทางการศึกษาที่เด็กทุกคนได้เลือกเรียนตามความชอบและความถนัดของตัวเอง